กิจกรรมความเพียรมหาจากักรพรรดิยอดรวยสวันครั้งที่25วันที่27มกราคม2568บทที่8บทสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร เอวเมาสุตังเอกังสะมยังพระวะภาราณสิยังวิหารติอิปิอิสิปตาเนมิคาทายตรัตโภพขวะปัญจาวาัคีเยิกขูอมามันเตสิทเวเมภพกาเวอันตะปะพชิเตนานะเสวิตา พายุใจยังกาเมสุกามสุ คาลิกานุโยโคฮินคัมัวปวัตุจานิโคอนาฬิโยอนาทัสันหิโตโยจายะอัตตกิรามทานุโยโคทุโคอนาฬิโยอนาทัสันหิโตเอเตเตเพฆเวโอโผอันเตอนุปคัมมะมัจจิมาปฏิป ตาทาตาทาคาตเตนะอภิสัมพุทธาจาคุการณียานาการณียุอปัสมะยะอภินญายะสัมพูท,ทายานิป พานายสังวัตติกาตมัจสาภิกเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคาเตนะอภิสัพพุธาจากราเนียานะการเนีอุปสมะยะอภิญญายะสัมพุทายานิพานายสังวัตติอายะเมวะอาริโยอาต ทังี่ขัวมากขัวใสยาถีทางสัมมาทิฏิสัมมาสังกับโอสัมมาวาจาสัมมากรรมันโตสัมมาอาชิวสัมมาวายามุสัมมาสติสัมมาสมาทิ อายังโอสาพิคเวมัจิมาปฏติปทาตถาคเตนะพิสา พุทธาจากขุกรณียาการณเนอุปสมายาอภินยายะสัมพุทธายนิพานายสังวัตติอิทังขวปานเพียเขเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุขาชราปิทุขามรณาปิทุขังโสกปาิเทวะทุก คาทวามนาสุปายาสปิทุขาอปิเยหิสัมปโยโคทุกโคปิเยหิวิปโยโคทุกโคยมปิชังนราติตตัมปิทุขังสังขิเตนะปันจุปาทานะกันธาทุขาอิทังโคปนาพิคะเวทุกัส มุทยอริยสัจจังยายังตันหาโ,โนวพนุภาวิกานันทิราค้าสหาคาต,าต,า,ตาตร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 าพินันทินีไสยเททางกามตันหาภวตันหาวิภวตันหาอีทังหัวปานาพีเขเวทัวขานิรโทรทอริยสัจ จังโยตัสายเยวะตันหายะาาเสสสวิระคานิโรโทจาคัวปตินิสัคมุติอานาะาะยวอีทางคัวปนาพิเขวเวทัวกานิโรทัคามิเนปฏิปทาอาริยสัตจังอาะเมวะอริโยวอาทังขี้โกมะคัวใสาย,ยาที ทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปะโอสัมมาวาจาสัมมากมัมมนโตสัมมาอาชิวะสัมมาวายามุสัมมาสติสัมมาสมาทิอิ <c oughs> ทังทุกขังอริยสัจ จันติเมฆเพคะวเวปุก เพอาะนาโนสเตสุธรรมเมสุจักูงอุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังขวะปานิทางทักวขังอริยสัจจังปรินญายันติเมพีกขเวปุเพออนาโนสุเต สุธาเมสุจา ผงอุทปาทิยานางอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอารโกอุทปาทิตังโคปานิทางทวกังอริยสัจจังปริญญาตันติเมเพขาเวปุเพอนัน,นวสุเตสุธรรมเมสุจักผงอุทปาทิยา อนังอุทัปาทิปัญญาอุทัปาทิวิชชาอุทัปาทิอารโกอุทัปาทิอิทังทั่วขาสมุทโยอ,อริยสัจจันติมเมพีขเวปุเพอน,นันวสุเตสุธรรมเมสุจัก งอุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิเวชาอุทปาทิาโรโกอุทปาทิตังโควปานิทังทั่วขสมุทยโยอ,อริยสัจจังปหาตับ พันติเมเพียขเวปกุกเพออนานุสุตเตสุธรรมเมสุจักปุงอุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโรมโกอุทปาทิตังโคปณิทังทุกขสมุทโยออริยสัต จังปะเฮนันติแม่เพคเขาวเวปุกเพะอะนนุสุเตสุธรรมแมสุจัก งอุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกข,ขนิรโรธุอริยสัจจันติแม่พิาเวปุเพออนุสุตเตสุธรรมแมสุจัก ผงอุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโรโกอุทปาทิตังโคปานิทังทั่วขานิโรโทอริยสัจจังสัจฉิการตาพันติมเมพิคาวเวปเเพอนาโน,นสุตเตสุธาเมสุจัก อุงทปาทิยานางอุทปาทิปัญญาุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโรกโกุทปาทิตังโผลปนิทางทั่วขานนโรโทอริยาสัจสัจิกตันติเมพีขเวปุเพอนานสุเตสุธาเมสุจัก พวงโอท่ปาทิยานังอุท่ปาทิปัญญา อุทปาะทิวิชาอุทปาะทิอาโรโกอุทปาะทิอิทังทวขานิโรธาคามินิปติปทาอริยศัสจันติเมเพขเวปุวเพอานานุสุเตสุธรรมเมสุจารงอุทปาะทิญาณังอุทปาะทิปัญญาอุทปาะทิวิชาอุ ปาที่อาโลโกอุทปาที่ตังโคปานิทังทัวขานิโรธวทาขามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตพันติเมเพขเวปุเพอนันุสุเตสุธรรมเมสุจากุ้ง อุทัปทิยานะัอุทัาทิปัญญาอุาทัาทิวิชาอุาทัปทิอาโลโขอุทัปทิตังโขปานิทังทั่ขวขานนโรธวทคขามินีปฏิปัาอริยสัตจงภาวิตันติแมเพียขาเวปุเพอน,นันุนโสเตโสธรรมแมสุจัก หงอุทปา,าทิยานังอุทปา,าทิปัญญาอุทปา,าทิเวชาอุทปา,าทิารกโกอุทปา,าทิยาวกิวันจะเมพิกเวอิเมสุจตุสุอายิยัสเจสุเอวันติปริวัตังทวัตสากาลังยะถาภูตังยนานั สะนาณสุวิสุทธังอาหัวสิเนวตาวาหังพิกะเวสะเทวเกโรเกสัมระเกสะพระมเกสะสมนะพระมณียะปัจจยยสะเทวมนุสสายานุตตระสัมมาสัมพุทธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิง ยตัวจัคเมเพียขเวอิเมสุจตุสุอริยสัตเจสุเอวันติปริวัตตังทวทัสสการังยถาภูตัยานทัสสานังสุวิสุทธังอโหสิอธาหังเพียขเวสเทวาเกโรเกสมาระเกสัปรหมเกส สัมมาพระมณียปัจชายสะเทรษวมนุายานุตตรังกัมมาสัมพุทธิอภิสัมพุทโธปาฏ จัญญาสิงยานันจะปันนาเมทัสนังอุทปา,าทิอากุปาเมวีมติอายามันติมาชาตินาติธานิปุนัพะวติอิทัมัวจะภาควาอัตตมนาปันจะวาคิยาภิหัวภาควาตัวภาสีตังอภินันทุงอิมันสัมินจะปัน นาวยะะนายากาลณสมิงพันยามาเนอายะสัมโตโคนทัญญาสวิรชังเวตมะลังทร,รมาจากคุ้งอุทปาที่ยางกินจิสมุทายะธรรมสัพันตังนิโรธาธรรมันติปวติเต จะพระขวตาธรรมะจากเกภูมาเทวาสัตถมนุสสาวสุงเอตัมพระขวตาภารณะสียังอิสิปตเนมีคาทายอนุตารังธรรมะจากังปวัตติตังอปาติวัตติยังสมเนนวะพระมเนนนาวะ เทเวนวามาเรนววาพระมุนาวาแกนจิวาโรกัสมมนติ ภูมานังเทวานังสัตถังสุตวาจาตุมหาราชิกาเทวาสัตถมนุสาวสุงจาตุมมหาราธิกานังเทวานังสัต ทังสุตวะตาวติงสาเทวาสัตมานุสาวสซุ่ตาวติงสานังเทวนะสัต ทางสุตวายามเทวาสัตถมานุสาเวสุงยามานังเทวานังสัตทังสุตตวตุสีตาเทวาสัธมานุสาเวสุงตุสิตานังเทวานังสัตทางสุตวานิมานรตีเทวาสัตมานุสาเวสุงนม มานรตีนะเทวานังสัททางสุตวาปะระเนมมิตวะสวตีเทวาสัทมนุสสเวสุงปะระเนมมิตวะสวตีนังเทวาสัททางสุตวาพรหมกายกาเทวาสัทมนุสสเวสุงเอตัภะคะวตาภารา ราณสียังอิสิปะตะเนมีคาทาเยะอนุตตังธรรมมาจาก,กังปวาวัติตังอาปติวัติยังสัมเนนาวาพระมเนนาวาเทเวนาวามาเรนาวาพระมุนาวาเกนะจิวารกัสสมินติ อิติหะเตนะขะเนเนะเตนะมุหุเตนะยาวะพรหมโลกาสทัทวอ์อวพภูคาชาจิอายันจะาทาัสาสะหะ สิโลกาธาตุสังกรรมปิสัมปะกรรมปิสัมปเวทิอปมาโวจาวารโอภาโ,โาสโลเกปะตุระโหสิอติการมเมวะเทวานัเทวานุภาวังอาทโควะคะวาอุทานะอุทานีานสิัญญาสิวตโพโคน ธันโยอัญญาสิวะตะโพกนทันโยติอิติหังอายะสมะโตโกนทัญาสะอัญญาโกนทันโยตะเวนัมนะตะเววะน,นะาววะนมังอโหสิติบทที่เก้าบทสวดพุทธานุสติ อิตเปโสพระขวารหังสัมมาสัมพุทโววิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสทถเทวมนุสสานังพุทโธพคะวาติบทที่สิบบทสวดธรรมานุสติ สว,าขา,วาขาโตภะพะวะตาธโมสันเิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะานาิโกปัจจตังเวทิตาโพวินยูหิติบทที่สิบเอ็ดบทสวดสัสงคานุสติ สุปฏิปันโนพระวาโตสาวกสังโฆอุชุปฏติปันโนพระวาโตสาวกสังโฆญาญาปฏติปันโนพระวาโตสาวกสังโฆสามีติปาติปันโนพระวาโตสาวกสังโฆญาติทางจัก ตาลิปุริสยุคานิอาทาปุริสปุขาลราเอสาภากวาโตสาวกาสังโคอาหูนายโยปาหูนายโยทาขีนายโยอันชาลีกะระนิโยอนุตตาราังปุญญาเขตังโลกสาสตติ บทที่12บทสวดสักกตาวา สักกตะวาพุทธรัตนังโอสะทางอุตมังวรังหิตังเทวมนุสานังพุทธะเตชะนสวดินะนาสั้นตุปาทวาสาเพทุกขาววปัสสเมตุเตสักกตะวาธรรมรัตนังโอสะทางอุตมังวรังปาริราหวปัสสมะนางธรรมเตชะ นะสวดีนานาสันตุปะทววาสาเพยพะยาวัวปะสะเมนตุเตสกะตวาสังฆราตานังโอสะทังอุตตะมังวรังอาหูนายังปาหูนายังสังฆเตเชนะสวดีนานาสันตุปาทววาสาเพโรคาวัวปะสสะเมนตุเต